สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอ็ม บี ที ทู เอช ดี นะครับนำท่านผู้ชมติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างสมุทรปราการซิตี้กับทีมการท่าเรือ เอฟ ซี เตะกันที่สมุทรปราการสเตเดียมครับ
เจ้าถิ่นสมุทรปราการซิตี้นะครับ สิบห้า นัดในเลกแรกพวกเขามีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนนะครับ รั้งอันดับ หก ของตารางขณะที่การท่าเรือนะครับ จบเลกแรกด้วยการมี สามสิบสี่ คะแนน แต่ว่าก็ยังมีโปรแกรมตกค้างอยู่ หนึ่ง นัดด้วยกันนะครับ เรามาดูรายชื่อ สิบเอ็ด คนแรกครับ ทางฝั่งของเจ้าถิ่นสมุทรปราการนะครับ ในระบบ สี่ สี่ สอง ขณะที่การท่าเรือครับในระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ
วันนี้การท่าเรือนะครับอยู่ในชุดเหลืองทั้งชุดนะครับ หมายเลขเก้าสิบเก้านะครับเนลสันโบนิญญานี่ก็ฟอร์มช่วงหลังดีมากเช่นกันนะครับยิงมาสามนัดติดแล้วครับเช่นเดียวกับ ทางอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ อาครับเกมนั้นเริ่มขึ้นครับ การท่าเรือครับบุกจากขวาไปซ้ายเซเคิลซัวเรสดาวซันโวประจำทีมนะครับ พลาดเสียบอลไปครับให้กับทางทัดเดลี่ เจริญศักดิ์วงกร สุพนันท์บุรีรัตน์เปิดบอลทะลุไปให้กับทางเจริญศักดิ์วงกรแล้วเปิดกลับมาหน้าประตูแต่ว่าก็ยังโดนตัดทิ้งไปได้ครับโดยธนบุญเกษารัตน์
เควินกะจังหวะไม่ดีครับ ยังดีที่บอลเปิดตรงนี้มีธนบุญซ้อนไว้อยู่
บารอสทาเดลี่ดาวซันโวประจำทีมครับโดนสะกิดล้มไปนิดนึงมา หงุดหงิดแล้วศิวกร
สองคนครับเอาไม่อยู่ครับทาเดลี่เนี่ยแหวกเข้ามาตรงกลางเลย จังหวะของศิวกรยกขามาขวางพอดีนะครับ โอ้
อ่าครับ บอลมาจังหวะนี้โยนเข้าไปหน้าประตูแล้วโหม่งมากโอ้โหเป็นประตูนะครับ อืมจังหวะโยนเข้าไปแล้วมัน พอเหมาะพอเจาะพอดีครับ
โอ้ห้านาทีเท่านั้นนะครับเกมรุกของสมุทรปราการครับ บอลเคาะจากริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็เป็นธีรพลยอดเย้ยนะครับโหม่งเข้าประตูไป โอ้ขึ้นนำเร็วเลยครับเจ้าถิ่นสมุทรปราการซิตี้ ดูอีกทีครับบอลเปิดของเจริญศักดิ์วงกรนะครับไปเสาไกลแล้วไม่มีผู้เล่นของการท่าเรือประกบอยู่เลยครับแล้วโหม่งดีมากกดลงพื้น วรุศรีสุภากะจังหวะตกไม่ดีแล้วก็ บอลทะลักเข้าประตูไปเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้
ขยับจะออกแล้วไม่ออกนะครับวรุษศรีสุภาในขณะที่ธนบูลก็อยู่ห่างจากธีรพลเยาะเย้ยอยู่พอสมควรนะ ขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับบาลอสทาริลี่ ให้เข้ามาที่พีรดลพีรดลออกมาขวาสุดให้กับเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์มีช่องได้ซัดลูกนี้โอ้โหดูครับ
โอ้โห
ยิงแม่นจริงๆฮะลูกนี้วรุษศรีสุภาหมดสิทธิ์เลยครับ ว่าตะกายสุดตัวแล้วครับแต่ว่าลูกนี้ต้องชมจริงๆครับชมเจริญศักดิ์วงกรครับว่าซัดลูกนี้แม่นมาก
โอ้นี่ลุ้นประตูสุดสวยประจำสัปดาห์ได้เลยครับลูกยิงของเจริญศักดิ์วงกรนะครับโอกาสยิงครั้งที่สองในเกมนี้ตรงกรอบสองครั้งเป็นสองประตูเลยครับ อู้เกมรุกสมุทรปราการตรงนี้สวนกลับขึ้นมา แล้วยิงคมมากครับเจริญศักดิ์ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งไปแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูว่า วรวุฒิโดนบังอยู่หรือเปล่าครับดูอีกทีครับมีเควินบังอยู่แต่ว่าไม่ทันได้เข้านะครับ โอ้แต่กดลูกนี้ก็ต้องยอมนะครับวางเท้ายิงดีมาก
อืมเควินไประแวงตัวด้านในนะครับไปเปิดพื้นที่ให้กับเจริญศักดิ์วงกรแล้วยิงลูกนี้ต้องชมครับว่ายิงดีจริงฮะ หมดสิทธิ์เลยครับสำหรับวรวุฒิศรีสุภา สองศูนย์ ครับแล้วมาอยู่ที่เจริญศักดิ์วงกรอีกครั้งครับกระชากหนีออกด้านข้างเควิน ยังบล็อกเอาไว้ได้ครับบอลคืนหลังกลับมาแล้วสุพนันครับ ยังครองบอลได้ตวัดกลับมาหน้าประตูแล้วมีโอกาสยิงลูกนี้โอ้โหชันแลบฮะ ว่าวรวุฒิพุ่งไปอีกทางนึงแล้วครับ
โอ้ขึ้นมาแต่ละครั้งของสมุทรปราการได้จบตลอดเลยครับ ทีแรกตรงนี้เหมือนจะหาช่องเปิดไม่ได้แล้วนะครับสุพนันแต่ว่ายังตวัดกลับไปแล้วก็เป็นโตติ ยังดีที่มีผู้เล่นของการท่าเรือมาบล็อกขวางเอาไว้ได้ครับ
จะแหวกเข้าไปก็ยังไม่ได้เปิดมาจังหวะนี้ก็ติด จะฟ้องว่าเป็นลูกแฮนด์บอลแต่ผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อนะครับประกรณ์เป็นพักจังหวะแรกจับบอลลั่นไปหน่อยแล้วยังไงครับมีเสียงนกหวีดผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษนะ
อื ม
น่าจะเป็นลูกแฮนด์บอลครับ
โอ้โห ผู้ตัดสินเป่าแล้วค้างอยู่สักพักเลยครับแล้วก็ชี้ไปที่จุดโทษ
เดี๋ยวเราดูภาพช้าตรงนี้ฮะ อืมบอลนะโดนแขนนะโดนจริงโดนแขนของสุพนันบุรีรัตน์
แล้วบอลมาเร็วด้วยนะครับ
อืม
ยืนยันครับ
ครับ โซเรสครับยิงลูกนี้โอ้โหไปถูกทางนะแต่ว่ายิงดีจริงฮะเบียดคนเสาเข้าไปเลยครับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ ได้ประตูไล่คืนมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองฮะ
พุ่งไปถึงด้วยนะครับปฏิวัติคำไหมแต่ว่าบอลของซัวเรสยิงดีมากนะครับนี่ขึ้นมาเก้าประตูแล้วนะครับซัวเรส ไปถูกทางแต่ว่าด้วยความแรงของลูกนะครับแล้วก็บอลมันเรียดด้วยนะครับล้มลงไปไม่ทันปฏิวัติคำไหม
ยิงดีฮะ ปฏิวัติเปิดขึ้นมาให้บลอสทาเดลี่เดนเนนตีโต้ตรงกลางมีธีรพลครับเลือกให้ทางไหนครับเลือกให้ไปที่บลอสทาเดลี่ทาเดลี่เปิดกลับมาจะให้กับธีรพลแต่ว่าติดอยู่ที่เควินดีรุมดำครับ ช่วยกันสกัดบอลออกมาแต่ว่าแถวสองเป็นของทางสมุทรปราการนะฮะ พีรดลยัดเข้าช่องในแล้วกลับมาที่พีรดลอีกครั้งหนึ่งโอ้โหยิงลูกนี้โด่งข้ามคานไปนิดเดียวถือว่าใกล้เคียงมากแล้วก็ทำเกมกันได้ดีครับสมุทรปราการ
ใช่ครับเล่นกันเข้าขาบ้าครับโอ้โหดูครับจังหวะจ่ายของพีรดลแล้ว ธีรพลแตะคืนให้ครับ ตายลูกเยอะไปหน่อยนะครับลูกยิงของพีระดล ขึ้นมาทีไรนี่ได้จบแล้วก็ได้เสียวได้ลุ้นตลอดนะครับ สมุทรปราการ
อ้าวจับบอลตรงนี้โอ้โหแล้วมี
โอ
เบียดล้มไปผู้ตัดสินไม่ลังเลเลยครับ
้
ชี้ไปที่จุดโทษเลยฮะ
อ่าพลาดเองครับการท่าเรือตรงนี้เนี่ยทางด้านของศิวกรครับ เข้าช้ากว่าโอ้โหแต่ว่าเจ็บไปด้วย พยายามจะเซตบอลตั้งแต่หน้าปากประตูของตัวเองนะครับแล้วสุดท้ายพลาดตรงนี้ครับตั้งแต่ธนบูรณ์ครับ โอ้แล้วศิวกรไป กอดใส่ทางด้านของโอโนะไว้เลยครับ
กัปตันทีมครับพิรดล ฉ่ำรัศมีฮะ จะเป็นคนยิง โดนกับทางวรวุฒิครับ พิรดลยิงลูกนี้เรียบร้อยฮะโอ้โหหมดสิทธิ์จริงๆเหมือนกันครับสำหรับวรวุฒิศรีสุภาเป็นสามหนึ่งฮะ
โอ้โห ยิง ใช่ครับยิงดีมากครับไปมุมเดียวกับที่ซัวเรสยิงนั่นแหละครับแต่ว่ายิงโด่งแล้วก็เข้าหน้าต่างไปเลยครับไปถูกทางแต่ว่ายิงมุมบนนะครับ
ไม่มีโอกาสฮะลูกนี้ อ้าวจักรพันธ์พลาดเหมือนกันครับอดิศักดิ์ทำชิ่งกันแล้วออกด้านข้างไปก่อนครับ ประกรณ์โยนใส่มาหน้าประตูแล้วโบกลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับให้แล้วไปที่จุดนัดพบเลยครับอดิศักดิ์ไกรสอนอือหือนี่ยิงประตูติดต่อกันอีกแล้วนะครับนัดนี้นัดที่สี่แล้วครับที่อดิศักดิ์ยิงให้กับการท่าเรือ
พยายามจะต่อบอลหาช่องแล้วสุดท้ายได้คอตรงนี้โอ้ไม่มีใครตามเลยครับ อดิศักดิ์ไกรสอนมาคนเดียวครับขึ้นคนเดียวเลยแล้วก็โหม่งตัดหน้าปฏิวัติคำใหม่ครับ โอกาสยิงในครึ่งเวลาแรกของทั้งสองทีมมาเท่ากันเลยครับทีมละหกครั้ง ท่าเรือตรงกรอบสองครั้งเป็นสองประตูนะครับขณะที่สมุทรปราการตรงกรอบไปสี่ครั้ง
อ่าครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ สมุทรปราการซิตี้เจ้าบ้านนำการท่าเรือ เอฟซี สามประตูต่อสองครับ
ครึ่งแรกหายห่วงครับเกมรุกของทั้งสองทีม
อ่าครับครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นครับ สมุทรปราการครับโดยจักรพันธ์นะ เปิดบอลจังหวะนี้แรงเกินครับ ประกรณ์พยายามจะเตะให้มันโดนเออร์เนสโตออกอ้าวกลายไปโดนแดเนียลตอตีครับชิงบอลไปแล้วโยนข้ามฟาดไปพิรดลมงไม่ถึงแต่ว่ามีตัวข้างหลังแล้วมีโอกาสได้ยิงครับสุพนันท์ยิงลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเลยครับรอดตัวของวรุษศรีสุภาเข้าไปนี่ยิงไม่ได้แรงอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทิศทางดีแล้วเดี๋ยวต้องดูด้วยครับวรุษโดนบังอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าลูกนี้เหมือนจะทันแต่ว่ามันไม่ทันครับ
โอ้โห สุนันท์ได้วิ่งเข้ามาแปรแบบเน้นๆเลยครับ ดูครับโอ้โหคือมีผู้เล่นการท่าเรืออยู่เยอะครับ แต่ผ่านมาหมดเลยแล้วเหมือนจะไปบังวรวุฒิด้วยครับวรวุฒิพยายามจะล้มตัวรับตรงนี้เนี่ย บอลก็ไปลอดแขนซะอีกครับโอ้โห
บอลไปข้างหน้าลำบากครับเควิน ดีลมดำครับ ได้บอลจากอดิศักดิ์แล้วเปิดเข้ามาหน้าประตูลูกนี้อ่ะบอลชนแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้
อ้าว โอ้
ได้ประตูที่สามมาได้เหมือนกันครับจังหวะนี้ เนลสันโบนินยานะครับไม่ล้ำหน้านะครับ โอ้โหก็ยิงให้กับการท่าเรือมามีโอกาสได้ลุ้นเลยครับเป็นสามประตูต่อสี่ฮะ
โอ้โห รวบขึ้นมาตรงนี้นะได้เปิดไปด้วยแล้วปฏิวัติพลาดเองครับ โอ้โหบอลรับกระชอก แล้วกระชอกไม่ ไปโดนทางด้านของโบนินย่าครับนั่นแหละครับกลายเป็นตั้งให้ตัวเองเลยครับโบนินย่ายิงเข้าไปครับเอาแล้วครับไล่มาสามต่อสี่ครับ
มีธนสิทธิ์ว่างอยู่นะครับธนบุญยัดเข้าด้านในไปครับแล้วแม่โบนิยาพยายามจะตอกส้นให้เพื่อนแต่ว่าก็ติดอยู่ที่ทางแอริสซาริโฟวิชโดนสวนกลับแล้วครับแล้วตำแหน่งนี้ตรงนี้เหมือนจะไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับอ่าครับดูครับไปได้หรือเปล่าแล้วมีบรัสทาลีอยู่ด้วยเหมือนกันแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูครับ
โอ้โห
จังหวะสวนกลับของสมุทรปราการเดี๋ยวต้องไปเช็คนะฮะตรงกลางสนามครับ ว่าตำแหน่งที่พุ่งขึ้นไปในจังหวะสวนกลับขึ้นมานั้น ล้ำหน้าหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูด้วยสายตาก็น่าน่าจะไม่ล้ำนะครับ
อืม ใช่ครับแต่ตรงนี้เฮก่อนแล้วครับสมุทรปราการบอลสวนกลับครับในจังหวะที่ผู้เล่นการท่าเรือเติมขึ้นไปกันหมดเลยครับ เนี่ยครับไม่ล้ำตรงนี้แน่นอนครับ แล้วมาเช็คตรงจังหวะเปิดของเจริญศักดิ์ให้กับทาเดลี่ ไม่ล้ำเหมือนกันครับโอ้ ใสๆเลยครับประตูนี้ของสมุทรปราการครับขึ้นนำห้าต่อสามครับ แล้วก็เจริญศักดิ์ขึ้นไปแปดแอสซิสต์เท่ากับจักรพันธ์แก้วพรหมของบุรีรัมย์แล้วนะครับเป็น top assist
แต่วันนี้ตามหลังอยู่สองประตูครับแอริสขึ้นไปโม่ลูกนี้โป้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
ว่าเปิดลูกเตะมุมมาแม่นจริงครับแล้วลูกนี้ วรวุฒิศรีสุภาหมดสิทธิ์จริงๆเหมือนกันครับบอลกดลงพื้นแล้วมามุมดิกเลยครับไม่มีสิทธิ์จริงๆครับแม่นจริงครับลูกเตะมุม
โอ้โหบอลเปิดของ จักรพันธ์คู่หูในตำแหน่งเซนเตอร์ครับโอ้โหนี่สองนัดติดๆครับจักรพันธ์ที่เปิดให้กับอลิสมง
นิติพงศ์ครับ เปิดเข้าไปแล้วโม่งก็เข้ามือของปฏิวัติเลยครับ ว่า เกมนี้เป็นเกมที่ถือว่า ทางสมุทรปราการนั้นวางแท็กติกมาดีและก็เล่นกันได้ดีครับเอาชนะการท่าเรือ เอฟ ซี ไปหกประตูต่อสามครับ
ก็เป็นชัยชนะของพวกเขาแล้วก็เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า คะแนนนะครับแต่ว่าอยู่อันดับสี่เหมือนเดิมขณะที่การท่าเรือแพ้เกมนี้ก็ยังคงอยู่ที่สองเหมือนเดิมนะครับ